สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ก็พามาชม ต้นเล็บครุฑด่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ เล็บครุฑนี่ ถ้าเราพูดถึง ภาษาไอพูดถึงความหมาย ครุฑ คืออ่า ไม่อย่างเกาะ ในเทพนิยายอ่ะอ่าที่สู้กันกับพญานาคครุฑพญานาคนะสู้กัน <laughs> เล็บครุฑ มีความหมายว่าเล็บของพญาครุฑเห็นบอกอืม หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมนี่มีเหรียญบาทเหรียญบาทนี่มีด้านอีกด้านหนึ่งเงินบาทสมัยก่อนนะ ด้านหนึ่งจะเป็นครุฑ ขยายปีกนะเอ่ออีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปของพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเหรียญบาทที่มีครุฑ ป้องกันพวกทูตผีวิญญาณชั่วร้ายเพิ่นว่าเออพวก อัปมงคลต่างๆนี่สิลีกหนีไปไกลๆ เจอแต่สิ่งดีๆว่าซั่นอืมโอ้แม่นอีดีบอก คุณตาวิถีไทยก็มีอยู่ได้เหรียญบาทที่มีครุฑอยู่ด้านหลังนะอืมทีนี้มาเชื่อมโยงกับคำว่าเล็บครุฑต้นนี้ มันก็สิคล้ายๆกันนะ บ่อนไหนที่มีคำว่าครุฑเล็บครุฑมือครุฑเท้าครุฑปีกครุฑ ตัวครุฑรูปครุฑนะ มันก็สิป้องกันพวกทูตผีวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปไกลๆนะเอออันนี้เป็นความเชื่อของอ่าคนโบราณโบราณและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบ้านไหนที่ปลูกต้นเล็บครุฑไว้บ้านนั้นก็จะไม่มีพวกทูตผีวิญญาณชั่วร้ายนะมีแต่วิญญาณดีๆเออ ปกป้องคุ้มครองอืม แม่นอีดีบอกคุณตาวิถีไทย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณสันไปหามาปลูกจากกระถางหนึ่งทีนี้มาดูต้นเล็บครุฑมีอยู่สองลักษณะที่คุณตามีอยู่คือแบบเล็บครุฑใหญ่ด่างแบบนี้นะแล้วก็เล็บครุฑเล็กแบบนี้ ถามว่ามีอีกหลายอย่างไหมครุฑก็มีแบบไม่ด่างนะอันนี้แบบด่างแบบด่างมีความสวยงามไม้มงคลไม้ประดับสวยงาม ส่วนใหญ่คนสิปลูกไว้หน้าเฮือนนะโชว์ ปกป้องคุ้มครองแล้วยังโชว์ความงามนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เขาปลูกไว้ในตอนกลางวันนี่เขาสิคลายออกซิเจนออกนะ ตามที่เราได้เรียนในหนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้น แล้วก็บรรดาคุณครูก็เอาไปสอนในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ ในระดับมหาลัยก็สืบค้นหาข้อมูลวิเคราะห์วิจัย พวกเธอไปสืบค้นดูสิต้นเล็บครุฑด่างนี่ อ่ามันมีที่มาอย่างไรมีประวัติอย่างไรนะมีกี่สายพันธุ์มีกี่ชนิด เอามา present หน้าห้อง โหลดลง YouTube เว็บไซต์ TikTok ไลน์ ถ้าใครอยากได้พวกเธอขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง หรือ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นเล็บครุฑด่างมาฝากยาย พอดีเช้านี้ยายก็กำลังหาอยู่ว่าจะเอาต้นอะไรดีนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ได้ต้นเล็บครุฑที่พวกเธอเอามาฝากยายนี่แหละขอบน้ำใจจริงๆว่าสันอืม เป็นของฝากของที่ระลึกนะ เนื่องในโอกาสวันเป็นมงคลวันขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นเห็นบ่ผูกข้อต่อแขนไปรับตำแหน่งใหม่อ่าได้การ ใครที่ยังไม่มีไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนึงเนาะเออเออเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือต้นเล็บครุฑด่างไม้มงคล ไม้แห่งการปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองจากพญาครุฑ ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากและของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม